ชาไทยปรบมือดังๆครับ
มาแล้วนะคะนายแบบตัวจริง นายแบบตัวจริงนะคะ สาวๆกรี๊ดได้นะจ๊ะ
ครับตอนนี้เป็นดาราภาพยนตร์สังกัดนะครับช่อง
ค่ะ
9
ช่อง 9
ครับชาไทยนะครับนี่กรี๊ดดังๆคุณแม่
ถูกใจถูกใจนะคะ love love นะ
ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณ น้องชาไทยนะครับคุณณพลแผ่พิมาย
ค่ะ
ที่ได้ให้เกียรติกับจังหวัดปัตตานีนะฮะมาสร้างความสุขให้กับเราชาวปัตตานีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และนี่ก็คือนะครับ ชาไทยปรบมือดังๆครับ
แล้วก็ยังให้เกียรติเป็นกรรมการตัดสิน หนูน้อยนพมาศด้วยนะคะหนูน้อยลอยกระทงด้วยที่ดานนพมาศด้วยนะคะ
เอาละครับคราวนี้ครับ ต้องบอกว่าเป็นราชิ
อุ๊บวิริยะมาเลย ดู
พลิ้วมากเลยนะครับ
ท่าทางการเดินนะ นี่ก็ต้องผ่านการฝึกฝนนะคะทั้งการเดิน การจัดบุคลิกนะ ท่าทางนะคะในการเดินแล้วก็เดินไปยิ้มไปได้นะคะมีความสุข
ครับน้องปามี่ นะครับแล้วก็ในส่วนของน้องน้ำขิง
ค่ะ
นะครับน้องเบลน้องหวาวาน้องชีสน้องนาเดียน้องเกรซน้อง
น้องข้าวปั้นนะคะน้องออมสินน้องพันช์นะน้องกองทัพน้อง First Class นะคะ
ปรบมือ
สวยงาม
ดังๆให้กับคุณอุ๊บวิริยะครับปรบมือดังๆครับ
คุณวิริยะพงษ์อาหารนะคุณอุ๊บวิริยะด้วยนะคะ วันนี้ได้เห็นกันอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวนะคะ
ต้องขอบคุณคุณอุ๊บเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ
ค่ะและชุดสุดท้ายในแบบของเรานะรุ่นเยาว์ ตามคุณอุ๊บวิริยะมาเลย ดู
พลิ้วมากเลยนะครับ
ท่าทางการเดินนะ นี่ก็ต้องผ่านการฝึกฝนนะคะทั้งการเดิน การจัดบุคลิกนะ ท่าทางนะในการเดินแล้วก็เดินไปยิ้มไปได้นะคะมีความสุข
ครับน้องปามี่นะครับแล้วก็ในส่วนของน้องน้ำขิง
ค่ะ
นะครับน้องเบลน้องหวาวา
ค่ะ
น้องชีสน้องนาเดียน้องเกรซน้อง
น้องข้าวปั้นนะคะน้องออมสินน้องพันช์นะน้องกองทัพน้อง First Class นะคะ
น้องข้าวหอมน้องปาล์ม
น้องข้าวหอม ขอบคุณมากๆเลยวันนี้ได้เห็นนะคะ ลีลานะคะแล้วก็ความสามารถบุคลิกภาพนะของน้องๆทุกคนเลย